เป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพสตรี อย่างแท้จริงเรียบร้อยหมดจ้ะ1ขวดสวัสดีค่ะแม่ๆนี่นะคะน้ำมะกรูดผสมน้ำผึ้งชันโรงนะอันนี้เป็นขนาดทดลองนะคะก็จะมีทั้งหมด6ขวดนะคะแต่ถ้าเราดื่มบำรุงเป็นประจำเนี่ยนะคะก็ซื้อยกลังไปเลยเพราะว่าลังหนึ่งมันจะมี24ขวดอันนี้สำหรับคนที่แบบอยากจะลองทดลองดูนะคะว่าเราดื่มได้ไหมรสชาติเป็นยังไงนะแต่ว่าบอกเลยว่าสูตรนี้เนี่ยอร่อยนะคะเป็นสูตรที่สำหรับคนเตรียมตัวท้องต้องบอกก่อนว่ามันเป็นสูตรของคนที่ท้องไม่ยากนะถ้าคนท้องยากก็ยังคงกินสูตรคั้นสด 100% เหมือนเดิมสูตรนี้คือเป็นสูตรบำรุงเตรียมตั้งครรภ์ของสตรีทั่วไปนะคะเพราะว่ามันเป็นมะกรูด 70% ผสมน้ำผึ้งชันโรงแต่ว่าจุดเด่นของมันคืออร่อยนะคะอร่อยดื่มง่ายเข้มข้นนะคะเพื่อคนเตรียมตั้งครรภ์เนี่ยค่ะถ้าเซ็ตทดลองมันก็จะมี6ขวดแบบนี้นะคะอันนี้อยู่ในลังที่หนามากนะรับรองว่ารอบนี้ไม่แตกแน่นอนนะคะเพราะว่าดึงกลับมาบรรจุลังเน้นแบบหนาๆเลยเนี่ยนะคะเดี๋ยวครูก้อยขอดื่มเลยละกันช่วงนี้บำรุงมดลูกอยู่นะคะเพราะว่าเตรียมผนังมดลูกนะก็สูตรนี้ได้เลยแต่ว่าถ้าคนท้องยากแบบครูก้อยช่วงบำรุงไข่ก็ขอสูตร 100% นะคะทานสูตรนี้คือทานควบคู่นะอย่าไปทิ้งสูตร100นะคะเพราะว่าตัวนั้นมัน 100% ยังไงโคซิทีนมันก็เยอะกว่าอยู่ละสูตรนี้คือมันจะแบบอร่อยแล้วก็บำรุงมดลูกบำรุงเลือดปรับสมดุลฮอร์โมนของผู้หญิงที่แบบเตรียมตั้งครรภ์คนที่อายุไม่ได้ถึง35หรือว่าคนที่แบบกำลังปล่อยท้องธรรมชาติไม่ใช่คนทำ ICSI อะไรอย่างเงี้ยบำรุงเบาๆเขาเรียกว่าบำรุงทุกวันดื่มทุกวัน นะไม่ใช่แบบเป็นสูตรเร่งรัดนะบำรุงควบคู่ได้แล้วก็ตบตูดนะเพื่อให้เกิดแรงดันนะคะเพราะว่ามันผสมน้ำผึ้งชันโรงแท้นะคะมันก็จะมีแรงดันตามธรรมชาติตามโปรไบโอติกนะต้องตบก้นมันนะคะแล้วก็สีของมันเป็นสีแบบประมาณอย่างนี้นะคะเพราะว่ามันเป็นสีของตัวน้ำผึ้งชันโรงนะซึ่งน้ำผึ้งชันโรงไม่ใช่น้ำผึ้งทั่วไปนะคะที่ใส่เข้าไปเนี่ยครูก้อยบอกเลยว่าแบบราคาแพงมากนะคะเพราะว่าเป็นน้ำผึ้งที่หายากนะตัวชันโรงเนี่ยมันคือ stingless bee นะคะมันเป็นผึ้งที่ไม่มีเหล็กในตัวเล็กๆนะคะกว่าจะได้น้ำผึ้งเนี่ยนะ1กิโลใช้เวลาเป็นปีๆนะคะเพราะว่ามันมีโภชนะเภสัชเนี่ยสูงกว่าน้ำผึ้งธรรมดา 5-10 เท่านะคะและที่สำคัญเนี่ยความหวานของมันเนี่ยไม่ส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดนะคะนี่มีงานวิจัยชัดเลยนะโดยเฉพาะงานวิจัยของออสเตรเลีย นี่ ดื่มก่อน ช่วงบำรุงมดลูกเตรียมผนังมดลูกเนี่ย2ขวดได้เลย จริงๆสูตรนี้ดื่มไปเลยกี่ขวดก็ได้อร่อย ฟินมากเลยอยากให้แม่แล้วก็คุณแม่หลังคลอดอะไรอย่างเงี้ยบำรุงได้นะ นะเพราะว่ามันบำรุงมดลูกไงหรือว่าผู้หญิงที่แบบประจำเดือนไม่ค่อยปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบบางคนไม่ได้อยากมีลูกนะครูก็หนูอยากบำรุงผิวพรรณ ผุดผ่องให้เลือดไหลเวียนดีมดลูกแข็งแรงอะไรอย่างเงี้ยให้ประจำเดือนปกติเนี่ยก็ดื่มได้เลยนะสูตรเนี้ย